วู้เกือบไปแล้ว ฉันเกือบตกรถเมล์แน่ ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ ฉันคงแย่แน่ ฉันดีใจที่เธอมาทันพอดี ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาล่ะ เราต้องจัดการเรื่องนี้ เราต้องคิดหาทางนะ อืม ฉันต้องทำจริงๆเหรอ แหงสิ ฉันเข้าใจว่าทำไมเธอถึงกลัว แต่เอาน่าเราจะปล่อยให้พรสวรรค์ของเธอสูญเปล่าแบบนี้ไม่ได้นะ ก็ได้ เราเริ่มในโซเชียลมีเดียก่อนดีไหม โซเชียลมีเดียเหรอ ใช่ เธอจะเล่นกีตาร์ต่อหน้าคนอื่น แต่เธอไม่ได้อยู่กับพวกเขาตรงนั้นจริงๆ เธอก็แค่เล่นกีตาร์ของเธอไปสบายๆ มันก็เหมือนกับยิงนัดเดียวได้นก100ตัวเลยอ่ะ ฮ่าฮ่ามันจะเป็นไปได้เหรอ แค่นก2ตัวก็ได้เอาเถอะ เธอคงพอเข้าใจแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ฉันไม่ต้องคุยกับคนอื่นใช่ไหม งั้นถ้าเราเริ่มจากสาวนักกีตาร์คุยกันผ่านเสียงเพลง ถ้ามันฟังดูเข้าท่างั้นฉันก็อะไรอ่ะ ฉันก็จะทำ เยี่ยม ไม่ต้องห่วงนะ เชื่อมั่นในตัวเองสิ ฉันจะช่วยเธอเอง โอเคไหม โอเค ขอบใจนะ ยินดีจ้า โอ้ ฉันต้องลงจากรถเมล์แล้ว เรามาเริ่มกันพรุ่งนี้ดีไหม โอเค เยี่ยม ไว้เจอกันนะ ฉันหวังว่าจะทำให้ผู้คนมีความสุขได้ด้วยเพลงของฉัน ถ้าฉันพยายามจริงๆ ความฝันของฉันจะกลายเป็นจริงไหมนะ เอาแล้วนะครับ ผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับรายการ DDK Gaming นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมสาวนักกีตาร์นะครับ Guitar Girl นะครับผมเป็นเกมแนวแบบว่าแนว story แนวแบบว่านั่งกดกดจิ้มจิ้มกดกดนะครับผมเนาะ คือผมไปเห็นเกมนี้มามันขึ้นว่ามาแรงนะครับผมแต่ว่าวิธีเล่นก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเนาะที่ผมบอกนะครับอ่ะ เพื่อประสบการณ์ที่ดีสุดโปรดใช้หูฟังนะครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ ช่องของสาวนักกีตาร์ค่ะฉันชื่อจอยเป็นเพื่อนของสาวน้อยนักกีตาร์เองแหละฉันจะบอกให้ทราบว่าจากนี้ไปด้วยต้องทำอะไรบ้างโอเคนะครับ แต่ที่หน้าจอเพื่อเก็บไลค์โอเคเก็บไลค์นะครับทุกคนครับเอาเก็บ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  กดเพื่อเก็บนะครับกดเพื่อเก็บโอเคนะครับ คุณสามารถดูไลค์สะสมได้ที่มุมซ้ายล่าง โอ้โหมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ มาเพิ่มยอดไลค์ให้ไวกว่านี้อีกหน่อยกันดีกว่าแต่ที่เมนูขวาล่าง โอ้มีการแบบ level up ด้วยนะครับผมนะลอง up ดูนะครับ up กี่เท่าไหร่อ่ะ up ตั้ง10เลเวลเลยเหรอ อ๋อ ถ้าหัวใจไม่พอก็ต้องกดไลค์ให้ตัวเอง อ๋อ เข้าใจแล้วครับผมเนาะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดจึกจึกจึกนะครับผมเนาะ แล้วก็กดจึกนะครับว่าตรงนี้มีหัวใจเอาเก็บได้ปะเก็บได้ครับผม เฮ้ยดีว่ะ เป็นเกมแนวกด simulator นะครับผมเนาะ แล้วก็อัปเกรดสาวน้อยนักกีตาร์นะครับผมเนาะ โอเคนะครับ คุณสามารถเพิ่มไลค์ต่อการแตะได้โดยการเพิ่มเลเวลของสาวนักกีตาร์เหรอ อ๋อ เราสามารถกด ไลค์ไปเรื่อยๆนะครับผม มันจะเพิ่มเลเวลเรานะครับผมเนาะ และผู้ติดตาม ว้าว คุณสามารถพบปะและเพิ่มเลเวลผู้ติดตามหน้าใหม่ได้ในแท็บผู้ติดตามเหรอ ว้าว เราจะสามารถปลดล็อกเพื่อนเราได้ด้วย โอ้ เพื่อนเรา เพื่อนร่วมชั้นจอย อ๋อ ชื่อจอยเหรอครับผม โอเค นั้นต้องเพิ่มประมาณสัก25ใช่ไหม เพิ่ม25นะครับ โอเค ถ้าตังค์ไม่พอก็กดไลค์นะครับ <laughs> คือเอาไลค์นะครับ เอาไลค์ไป level up นะครับผมเนาะ โอเค กด level up นะครับ ปึ๊บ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  ต้อง25เนี่ย โอเค โอเค25ยังไม่ถึง เอาถึงแล้วนะครับ โอเค แล้วกดรับโบนัสด้วย โอ้ อะไรอ่ะ โบนัสจะทำให้ผู้ติดตามมอบไลค์ต่อวินาทีคูณ2นะครับผม แล้วก็ผู้ติดตามจะได้รับโบนัสทุกๆ25เลเวลเหรอ อ๋อ คุณสังเกตหรือเปล่า ฐานแฟนของสาวนักกีตาร์กำลังเติบโต โอ้โห my god มีแค่14คนเองเหรอเนี่ย โอ้ มีใครมากล้าติดตามผมวะเนี่ย เอาจริง <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย คุณสามารถเพิ่มไลค์ทั้งหมดคูณ2ได้โดยการหาเพลงใหม่ และเพิ่มเลเวลให้เพลงเหล่านั้น โอ้ เพิ่มได้ด้วยเหรอเนี่ย เป็นเลเวล2นะครับ อ๋อ สามารถรับของขวัญได้ แล้วก็ภารกิจประจำวัน โอ้โห ภารกิจความสำเร็จ เยอะนะเนี่ยเกมเนี่ย แถมแปลภาษาไทยด้วยชอบ โอเคนะครับ ฉันก็มีเรื่องบอกคุณเท่านี้แหละ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเหลือสาวนักกีตาร์ ที่เหลือฉันขอฝากคุณด้วยละกันนะ โชคดีนะ โอเค โชคดี โชคดีนะ โอเคนะฮะ อุ้ยวันแรกก็ได้มาช็อกโกแลต100เลยเหรอวะ เฮ้ยได้เยอะอยู่นะเนี่ย เอาไปกินเหรอครับ โอเคนะครับ เขาบอกให้ login ด้วยนะครับผมเนาะ โอเค ไม่มีกล่องจดหมายมาทุกคนครับ มีกล่องจดหมายมาดูซิอู้ได้รับของรางวัลด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ว้าวซ่า ทำไมมีของแจกเยอะจังเลยครับ เนี่ยรับหน่อยสิ อันนี้อะไรเนี่ย ชุดเหรอ ได้ชุดมา ได้กีตาร์มาครับผม แล้วก็ได้ช็อกโกแลตมา300 แล้วก็คูณ2นะครับ 30 นาที โอ้ได้ชุดมาอีก แล้วก็ได้กีตาร์มาครับผม โอ้ยรับให้หมดเลย รับให้หมดเลย แล้วก็กดลบนะครับ โอเค พอเปิดแล้วก็ลบเลยนะครับ ดูซิ อยากเห็นชุดอะ เนี่ยเหรอ ชุดมีแค่นี้เหรอ มีชุดมีแค่นี้เหรอ เนี่ย ชุดมันมีอยู่แค่เนี้ย ชุดฤดูร้อน นี่ไง โอ้โห สาวนักกีตาร์น่ารักมาก โอเค ดอกทานตะวัน อุ้ยสวยอะ สวยมากสวยมาก นี่อะไรอะ โอ้ อันนี้อะไรครับ เก็บคะแนนเหรอ อ๋อ ตั๋วดาราครับผม ถ้าเราซื้อนะครับ ในราคา 300 บาท เราจะได้ของพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเราใส่ฟรีก็ต้องช่องนี้ใช่ปะ เอ้า ผมไม่มีตังค์อะทุกคนครับ ต้อง 300 บาทเลยเหรอ ถึงจะเปิดตั๋วดาราได้ครับผม อุ้ยตายแล้ว อยากเปิดตั๋วดาราบ้างอะ เห็นชุดสวยๆ คือมันอดใจไม่ไหวนะครับ อย่าให้น้องใส่มากนะครับ โอเค แล้วกดหัวใจนะครับ คือเราสามารถใช้ auto click ได้หรือเปล่าเนี่ย เอาจริง <laughs> มันอาจจะเกรียนหรือเปล่า มันแบบว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเกมนี้หรือเปล่านะครับผมเนาะ โอ้โห ผู้ติดตามนี่คือแบบขึ้นเยอะมากนะครับ 27 คนแล้วตอนนี้นะครับ เราสามารถอัปเกรดนี่ได้ อัปเกรดได้ด้วยนี่นะครับ อัปเกรด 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 อัปเกรดเพื่อนของเรานะครับผม จะได้ให้ไลค์เยอะๆนะครับ นี่ อะไรอะ ใครแชทมา เพื่อนร่วมชั้นจอย อ๋อ จอยแชทมานะครับผม ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเธอมีผู้ติดตามแค่คนเดียวเอง ซึ่งนั่นก็คือฉัน โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า XD <laughs> ใช่แล้ว เรามีแค่เธอคนเดียว นี่เพิ่งจะวันเดียวเอง ถ้างั้นก็เถอะ ไม่ต้องคิดมากนะ โอเคไหม ก็ได้ก็ได้ กลับบ้านกันเถอะ ไปกินแซนด์วิชไข่กันดีไหม ดีเลย แล้วก็นมช็อกโกแลตด้วย อ่ะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว อะไรเหรอ เพื่อนของเราที่ร้านสะดวกซื้ออะ เราน่าจะขอให้เขาติดตามช่องของเรานะ เธอคิดว่าจะยอมรับ จะยอมเหรอ อ๋อ โทษครับ แน่นอน ถ้าเราไปซื้อของคนละ3ชิ้นละมั้ง ฮ่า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  โอเค เราลองไปถามกันเถอะ โอเคครับผม จบการสนทนานะครับ เหมือนเป็นเกมแนวนี้นะเนี่ย เอาจริง ก็น่ารักดีนะครับผม อ่าน story ไปเรื่อยๆนะครับผมชอบ แล้วก็เราอัปเกรดได้นะครับผมเนาะ อัปเกรดเพื่อนให้เต็มแล้วกันนะครับ 50 เนาะ แล้วก็เราสามารถเปิดเพื่อนที่ร้านสะดวกซื้อได้ เอาลองเปิดซื้อซิ เปิด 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 โอเคนะครับ ปกล็อกเรียบร้อยนะครับผมเนาะ อุ้ย ใครแชทมาเนี่ย ดูแชทดิ ดูแชท ดูแชท ไง สาวนักกีตาร์ สวัสดี ขอบคุณที่ติดตามฉันนะ ไม่มีปัญหา แต่ฉันไม่ใช่ผู้ติดตามคนแรกของเธอนี่นา จอยยึดตำแหน่งนั้นไปแล้วว่า ฮ่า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  จอยช่วยทำช่องนี้น่ะ ฮ่าฮ่า ฉันเห็นแล้วล่ะ ว่าเขากระตือรือร้นกับเรื่องนี้มาก ถ้าฉันรู้ว่าเธอเล่นกีตาร์ ฉันคงแนะนำให้เธอรู้จักกับเพื่อนของฉันแล้ว เขาก็เล่นกีตาร์เหมือนกัน เขาเป็นแสดงตามที่ต่างๆด้วย โอ้ เขาเป็นนักกีตาร์ออกงานเหรอ เอิมใช่ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอก เขาเป็นสมาชิกวงอินดี้กับเพื่อนของเขาน่ะ ว้าว เจ๋งไปเลย ฉันว่าตอนนี้พวกเขามีฐานะแฟนคลับอยู่เหมือนกันนะ แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้พวกเขาแสดงเดี่ยวด้วย ฉันจะบอกเธอและกับ อ๋อ จะบอกเธอกับ เพื่อนพวกของฉันด้วยนะครับผม โอเคนะครับ จริงๆเหรอ ขอบคุณมากนะ โอเคนะครับ เหมือนเขาจะบอกด้วย บอกเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ติดตามเราเยอะๆเนาะ ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก วันพรุ่งนี้ฉันทำงาน เพราะฉันแวะมาหาฉันน่ะอะเพราะงั้นแวะมาหาฉันนะ โอเค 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 เจอกันพรุ่งนี้นะ โอเค แล้วเจอกัน โอเคนะครับ ตามนี้เนาะ โอ้เราปลุกเราเพื่อนมา อะไร เอ้า จอยมาอีกแล้วจอย แป๊บนึง อะไรอ่ะ อะ ฉันไม่รู้เลยว่าวันนี้เป็นวันพุธ อะ อะไรนะ ฉันนึกว่าพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสซะอีก ฉันก็เลยซักชุดพละไป ทำไงดี ไม่นะ เธอก็ต้องขอยืมจากใครสักคนแล้วล่ะ นั่นสิ หรือไม่ฉันก็ต้องพยายามทำให้มันแห้งตอนเช้าตรู่ พรุ่งนี้เราต้องทำอะไรในวิชาพละหรอ เออ ฉันได้ยินว่าพรุ่งนี้เราต้องวิ่ง1 กิโลเมตรน่ะ อ๋อจริงด้วย ขอบใจนะ เจอกันพรุ่งนี้ อ้าว <laughs> จอย จอยเธอมาก็หายไป มาพูดเรื่องเสื้อนี่นะ เสื้อพละเนี่ยนะ เออจอย โอเคนะครับ เรามาอัปเกรดนี่ดีกว่า นี่เพื่อน ไม่ใช่เพื่อนดิ เพื่อนที่ทำงานนี่นะครับผมเนาะ หาเพื่อนที่ทำงานร้านสะดวกซื้อนะครับ โอเค โอ้โห ก็ได้ไลค์เยอะอยู่นะเนี่ย 86 ไลค์เนี่ย ไม่ใช่ 86 ไลค์ดิ อันนี้ 86 friend นะครับผม แล้วก็คือเป็นแฟนคลับเรานะครับ โอ้บวก2แล้วด้วย โอ้ my god บวก ขอบคุณนะครับที่แนะนำเพื่อนๆมารู้ให้รู้จักนะครับผมเนาะ แล้วตรงนี้คือสามารถอัปเกรดได้ ถ้าเรากดเราจะได้กดอะไรเยอะๆนี่หว่า กดอัปเกรดหน่อย 30 แล้วนะครับทุกคนครับ ว้าว แฟนขึ้นมาเยอะเลย ดีใจจังเลยนะครับ แฟนขึ้นมา แฟนขึ้นมาอีก อัปเกรด อัปเกรด ถ้าในชีวิตจริงอัปเกรดแบบนี้ได้ ผมก็คงอัปเกรดไปนานแล้วนะครับผมเนาะ <laughs> มันจะเป็นแบบนี้ได้ไงวะ เอากดอัปเกรด กดอัปเกรด โอเคนะครับ 80 แล้ว อุ้ยขึ้นเร็วเนี่ย ไลค์กดทีนึงได้ตั้ง 3A เนี่ยทุกคนครับ 3.057A ทุกคนครับ ถือว่าเยอะปะไม่รู้เหมือนกันดิ แล้วก็ตอนนี้ครับผมมีแฟนคลับ 700 กว่าคนแล้วทุกคนถือว่าเยอะมาก อัปเกรด อัปเกรดอีก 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 เรียบร้อยครับผม ปลดล็อก skill หัวใจเบิกบานนะครับผม แล้ว skill นี้คืออะไรอ่ะ หัวใจเบิกบานนะครับ ในระยะเวลา 30 วินาที แต่อัตโนมัติ 10 ครั้งต่อวินาทีเหรอโอ้ดีนะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เพิ่มระดับแล้ว เป็น rank bronze นะครับอุ้ยมี rank ด้วยเหรอวะเนี่ย ไลค์ทั้งหมดเพิ่มขึ้นอีก2คูณ2เลยเหรอ อุ้ย อะไรเนี่ย ได้คูณ2เย็ดเข้ มี rank แบบนี้ด้วยเหรอวะ ผมว่าน่าจะมี rank แพลตินัมแน่ๆเลยเหมือนใน ROV อะทุกคนครับ แล้วก็เก็บช็อกโกแลตด้วยอ่ะเก็บช็อกโกแลตเก็บช็อกโกแลต โอเคนะครับ เราดูอย่างอื่นซิมีเพลง เราสามารถอัปเกรดเพลงได้นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย ล็อกเพลงเริ่มต้นใหม่ ต้องการครูประจำชั้นนะครับผมเนาะ อ๋อ เราต้องการครูประจำชั้นนี่ไงครูประจำชั้น แล้วก็พวกชุดก็อยากได้ชุดใหม่ๆบ้างอ่ะ แล้วก็มีกีตาร์วิกีตาร์น่ารักเยอะนะเนี่ย โอ้มีแบบว่าตกแต่งบ้านด้วยเหรอเนี่ยดูดีดีดีร้านค้าครับผมโหตายแล้ว <laughs> ร้านค้าไม่มีตังค์เลย แล้วผมจะเอาตังค์มาจากไหนเนี่ยทุกคนครับ ก็นี่แหละมั้งจากยอดไลค์เปล่า ไม่ใช่ดิตังค์นี่มันตังค์ชีวิตจริงนี่หว่าทุกคน <laughs> มีอะไรบ้างดิอุ้ยมีการแบบเปิดถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อุ้ยล็อกหน้าจอด้วยนะครับผม แล้วก็มี YouTube นี่ช่องของเรานะครับแม่1,212คนนะครับ ที่ติดตามเรา โอ้ดีใจจังเลยนะครับ มีคนติดตามเยอะเนี่ย เราต้องการประมาณ 20.2 หรอครับ ถึงจะปลดล็อกครูประจำชั้นได้อะโอ้ก็เยอะอยู่นะ ไม่ธรรมดาแน่ๆเยอะอยู่นะ 20 กว่าเนี่ย 20.22.29 B อ่ะทุกคนครับ ผมว่าผมจะเก็บถึงปะ ถึงปะวะ ถึงดิ ผมกดแป๊บๆก็ถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมต้องอัปเกรดนี่นะครับผม อัปเกรด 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 จะได้เยอะๆนะครับ โอ้โหกดทีเดียวนี่ได้เยอะมากทุกคน แล้วก็ใช้ skill ดูซิ นี่ใช่ปะใช้ skill โอ้ ใช้ skill กดอัตโนมัติให้ นี่คือผมไม่ได้กดนะทุกคน เฮ้ย เย็ดเค โคตรเทพเลย เป็นสาวน้อยนักกีตาร์ มาทำงานด้านนี้นะครับผมเนาะ เล่นกีตาร์ไป เล่นกีตาร์ไป แน่แนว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 แต่แนวแต่แนวแต่แนว โหดีครับดี แล้วเราสามารถอัปเกรดเพลงได้ให้เพิ่มคูณ2นะครับ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดก็ได้ เดี๋ยวเราอยากอัปเกรดเนี่ย อยากได้ครูประจำชั้นน่ะ อุ้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้ว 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 อัปเกรด อัปเกรด ครูประจำชั้นเริ่มติดตามสาวน้อยนักกีตาร์แล้ว อุ้ย ครูไลน์มาแป๊บนึง ว่าไงสาวน้อยนักกีตาร์ หัวหน้าห้องเรา เหลา ขอโทษครับ ว่าไงสาวนักกีตาร์ หัวหน้าห้องเล่าให้ครูฟังว่าเธอได้รับความนิยมเพื่อเพิ่มขึ้นในโซเชียลมีเดีย ครูเองก็ชอบดูเธอเล่นกีตาร์เหมือนกันนะ อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณมากค่ะ ครูขอเพลงได้ไหมอ่ะ ได้สิคะ เพลงอะไรคะ ครูอยากฟังเพลงเปียโนโซนาโต โอ๊ยตายละจาน จานใจเย็นครับ ผมรู้ <laughs> ผมยิ่งอ่อนภาษาไทยอยู่ ครูอยากฟังเพลงเปียโนโซนาต้าของโมซาร์ท อ๋อ แบบใช้กีตาร์เล่นน่ะ มันเป็นเพลงคลาสสิกที่ครูชอบมากเลย หนูไม่เคยเล่นเพลงนั้นมาก่อน แต่หนูรู้จักค่ะ หนูจะซ้อมเพลงนี้ไว้เล่นกับครูให้ฟังนะคะ ขอบใจนะ ครูจะตั้งตารอเลย โอเคนะครับ โอ้ยเราอัปเกรดครูดีกว่าเราอาจจะได้ไลค์เยอะๆใช่ไหมโอ้โหมีไลค์บอกด้วยนะครับว่าไลค์ต่อกี่วินาทีนะครับถึงจะได้เยอะๆเนาะ แล้วก็เพลงสามารถอุ้ยอัปเกรดเพลงไหนได้ด้วยทุกคน อัปเกรดเพลงใหม่ได้นะครับ ว้าวซ่าแต่ตอนนี้คือผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนะทุกคนครับขอโทษด้วยอาจจะแบบติดลิขสิทธิ์ของเพลงนี้ด้วยผมก็เลยไม่กล้าเปิดนะครับโอเค ผมว่าคร่าวๆของเกมนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็อัปเกรดนู่นดูสตรงลง story ของตัวละครต่างๆนานานะครับผมเนาะ ผมว่าเปิดแค่3ตัวละครพอนะครับเอาไว้แบบว่าใครที่อยากจะดูคลิปนี้ต่อก็ฝากกดไลค์นะครับผมก็ฝากกดแชร์ด้วยและที่ชอบมากๆที่สุดก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อติดตามผลงานคลิปต่อไปและไลฟ์ต่อไปกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายใครอยากให้ไลฟ์เฮ้ยใครอยากให้เล่นอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับบ๊ายบาย